Tazeplayhard Vengeance สวัสดีและยินดีต้อนรับน้องพี่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้พี่ต๊ะจะพาน้องพี่มาดูวิธีเล่น Revenant ในโหมด The Deep of Night แบบไม่ตึงและโคตรมัน ถ้าดูจบพี่รับประกันเลยว่าจะเปลี่ยนน้องเรเรจากตัวจืดๆ ให้กลายเป็นเครื่องจักร damage ทะลัก พร้อมจัด build สาย All In ธาตุที่กดทีบอสมีร้องขอชีวิต ก่อนจะไปดูบิวพี่ขอติวเข้มเรื่องสำคัญของน้องเรเรที่พี่ยังไม่เคยบอกก่อนนะครับ รายละเอียดพวกนี้หลัง patch หนึ่งจุดศูนย์สามจุดสอง อาจจะเปลี่ยนแต่รู้ไว้ คือได้เปรียบ เริ่มจาก skill heal หมู่สามารถทำ damage ใส่ Royal Revenant ได้แถมโคตรแรง แค่กด heal ใส่หน้ามันก็จะจุกจนหน้าสั่นแล้วครับ ใครเจอตัวหลายมือนี้นั่งสวดใส่มันไปเลย ความลับของ passive Necromancy น้องพี่หลายคนจะรู้ว่าศัตรูมันมีโอกาสที่ถูกเสกขึ้นมาหลังตายด้วย passive ของน้องเรเรและเสกได้ไม่จำกัด แต่ที่มันขึ้นมาไม่บ่อยเพราะมันมีเงื่อนไขลับที่สำคัญอยู่ นั่นคือน้องพี่ต้องเป็นคน last ศัตรู passive ถึงจะทำงานครับ ซึ่งการ last ศัตรูนอกจากตัวน้องเรเรเองแล้วตัว summon จาก skill และผีที่เสกมาไปตบ last ก็นับว่าเข้าเงื่อนไขนี้เช่นกันครับ แต่ถ้าเพื่อนในปาร์ตี้เป็นคน last shot คือไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วน้องพี่จะสามารถหาวิธีเสกผีขึ้นมาได้รัวๆแบบไม่ยากแล้วจ้ะอีกเรื่องเผื่อใครที่ยังไม่รู้ summon ที่เรียกมาสามารถรับ buff ได้เหมือนเพื่อนในตี้ทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff heal รับได้หมด ฉะนั้นแนะให้เรียก summon ออกมาก่อนแล้วค่อย buff จะคุ้มค่ากว่าจ้ะ รู้หรือไม่ ulti น้องเรเร damage จากระเบิดจะมีบิวอัพสถานะ Frostbite ด้วย จริงๆก็เป็นแค่กิมมิคแหละครับ ไม่ได้ถึงกับใช้งานได้จริง บอกเรื่องนี้ให้สงสัยว่าจะรู้ไปทำไม มาเข้าเนื้อหาหลักบิวนี้คือสาย All In ธาตุเหมาะสำหรับบอสที่แพ้ทางธาตุจัดๆจุดขาย damage โคตรแรง กดทีบอสเลือดหายเป็นข้อๆ แค่คนเดียวก็แบกได้ทั้งทีม แถมล็อกธาตุที่ต้องการได้ จุดด้อย เอฟ พี หมดไวยังกะถังรั่ว และต้องมี relic ตรงสายปริมาณมหาศาล และถ้าเจอบอสที่กันธาตุได้ทีมีนั่งซึม วิธีประกอบร่าง Core Effect ที่ต้องมีคือเปลี่ยนสายเวท Incantation เริ่มต้นสำคัญมาก ถ้าไม่มีน้องพี่จะเจอชะตากรรมบิวมาแทบตาย แต่ชิบหายเพราะหาเวทไม่เจอ โดยพี่แนะนำควรต้องจัดบิวทิ้งเอาไว้อย่างน้อย สาม สายหลักตาม Relic Effect Incantation เริ่มต้น นั้นคือ หนึ่ง สาย Lightning Spear ให้เน้นเติม Relic เพิ่ม damage เวทสาย Dragon Cult และเพิ่ม damage ไฟฟ้าบวก สี่ ทั้งสองเอฟเฟกใส่ซ้อนกันได้ไม่จำกัดใส่มาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เลือกได้ให้เน้นเอฟเฟกเพิ่ม damage เวทสาย Dragon Cult มาก่อน เพราะว่าเวทสายฟ้าเกือบทั้งหมดในเกมจัดอยู่ในประเภท Dragon Cult อยู่แล้วครับ อีกอย่างเอฟเฟกตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกเสียติดมาด้วย สอง สาย Dragon Fire ให้หาเอฟเฟกเน้นแค่เพิ่ม damage ไฟบวก สี่ ก่อน เพราะ spell ไฟในเกมมันโหดมากๆ มีเยอะมากด้วย ถ้าเจอของดีจะได้โยกไปเล่นเวทไฟอื่นได้ง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสายมังกรอย่างเดียว สาม ทางเลือกสายกลางด้วย spell Beast Claw อันนี้ของดีกิน เอฟ พี น้อยแถมแรงและกระจาย จุดเด่นคือเวทสายนี้นับว่าเป็น damage กายภาพ ฉะนั้นถ้าใส่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพบวก สี่ เข้าไป damage เวทประเภทนี้ก็จะแรงขึ้นด้วยครับ และถ้ามีเพิ่ม damage เวท Bestial เติมเข้าไปอีกหน่อยก็ทำให้น้องเรเรตีธรรมดาก็แรง เวทก็แรง เป็นสายที่โหดเงียบที่พี่แนะนำเลย สี่ สายแสง Wrath of Gold เป็นสายทางเลือกครับ ให้เติม damage ด้วย damage แสงบวก สี่ สายแสงจะเล่นยากบิวยากที่สุดแล้ว เพราะเวทท่านี้มันมีน้อยหายาก เวทเริ่มต้นก็ใช้ยากด้วย แต่สายนี้จะมีจุดเด่นตรงมีเวทที่ทรงพลังที่สุดอย่าง Black Blade และ Elden Star อยู่ครับ ได้มานี้ตะโกน จี จี ใส่บอสได้เลย ถ้าเกิดว่าน้องพี่ไม่มี Relic Effect เพิ่มธาตุหรือว่าเพิ่ม damage เฉพาะสาย ให้ใช้เพิ่ม damage Incantation บวก สอง หรือเพิ่ม damage ธาตุทั้งหมดบวก สอง แทนได้นะ ถ้าช่อง Relic Effect ยังไม่เต็มก็เติมอะไรที่ช่วยเพิ่ม Quality of Life ของ Revenant ให้มันดีขึ้นครับ เช่นเพิ่มโอกาสได้ Seal หรือพวกเสริม เอฟ พี เอาก็ได้ครับ มีเท่านี้น้องพี่ก็จะได้ Revenant ฉบับป้อมปราการเคลื่อนที่แล้วจ้า ในเรื่องของ gameplay ก่อนลุยเช็คก่อนเลยว่าเจอบอสตัวไหนแพ้อะไรแล้วเลือก build ที่บอสแพ้มาเลย แต่ถ้าเกิดเจอซ่อนบอสก็เอาสาย Bestial มา ทีม comp ควรจะมีตัวยืนอย่างน้อยตัวหนึ่ง ถ้ามี Guardian ไม่ก็ตัวชนหน้า สอง ตัวก็จะเล่นง่ายมากครับ เพราะ Incantation มันเป็นเวทที่โคตรอืด ขนาด spell ที่เร็วที่สุดยังช้าเลย ถ้าไม่มีตัวยืนให้มีสิทธิ์โดนโบกหัวหลุดระหว่างร่ายแน่นอน วิธีแก้ปัญหา เอฟ พี ไม่พอนะครับ ปกติเรื่องนี้จะมีปัญหาหนักจัดๆตอนสู้บอสวันและ Night Lord หรือต้องเล่นเกมยาวที่ไม่ได้เจอ Site of Grace ที build นี้แทบจะการันตีเลยว่ามีของขาดแน่นอน จะมีวิธีบรรเทาอาการอยู่ สอง วิธีครับ คือหา Starlight Shard เจอตรงไหนขายที่ใดเหมามาให้หมด กับอีกวิธีคือใส่ relic ช่วยเรื่อง เอฟ พี แต่วิธีนี้ส่วนใหญ่มันต้องถอดเอฟเฟกเพิ่ม damage ออก น้องพี่อาจจะต้องจูน balance ระหว่าง damage กับ เอฟ พี ให้มันตามสเปคน้องอีกทีหนึ่งครับ วุ่นวายแหละ แต่ถ้าจูนได้เมื่อไหร่ก็จะเล่นน้องเรเรได้สบายขึ้นเยอะจ้ะ ปัญหาเรื่องเจอตัวกันธาตุการแก้ทางเรื่องนี้หลักๆ น้องพี่ควรมีวิธีทำ damage สำรองเอาไว้ครับ เช่นพกอาวุธที่สเกลตาม phase อาวุธสร้างสถานะ หรือพก spell ต่างธาตุเอาไว้เพื่อป้องกันปัญหานี้ด้วยจะดีมากครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ให้ใช้วิธีสุดท้ายพึ่งเพื่อนครับ ถึงไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าน้องพี่มองว่าเพื่อนแบก damage ไหวก็จัดไปครับ ช่วงฟาร์ม สอง วันแรกจุดยากสุดคือต้องไปหาวิธีเอาหินอัปเกรดในถ้ำและไปถล่มหอคอยจอมเวทเอาแท่งฟ้ามาสูดเยอะๆ ถ้าได้ของ สอง ชิ้นนี้ก็ถือว่าเกมนั้นรอดไปได้ระดับหนึ่งละ แต่ถ้าน้องพี่ดวงดีเจอ seal ว้าวๆมี spell damage ดุๆก็รีบเก็บมาใช้เลยครับ ดวงมีหน่อยสามารถทิ้งอาวุธเริ่มต้นได้เลย ซึ่ง spell ที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้ สายฟ้าตัว top คือ Frozen Lightning Spear ตัวเดียวที่ทำสถานะ Frostbite ได้ สาย Bestial ตัว top คือ Stone of Gurren นอกจากแรงแล้วยังมี stun damage ด้วย ส่วน Bestial Sling ถ้าเจอก็พกไว้ฟาร์มมอนตัวเล็กได้ดีครับ สายไฟตัว top ไว้ล้มช้างคือ Flame Fall Upon Them Burn O Flame Magma Breath และ Theodoric Magma แต่ด้วยที่ spell พวกนี้มันเปลือง เอฟ พี เป็นไปได้พี่ก็อยากให้พก spell ไฟเล็กๆเพิ่มเอาไว้คือ Flame Sling Scalding Black Flame และ Black Flame ครับ ตัวโกงสุดสายไฟสำหรับพี่คือ Blood Boon เพราะมัน build up สถานะ Bleed ได้ใช้ เอฟ พี น้อย hitbox ใหญ่ เดินร่ายได้ สแปมสบาย แน่นอนว่าเล่นสายแสงเจอเวท Elden Star Black Blade และ Disgust of Light ก็พกมาเลยครับ บอสมีกรีดแน่นอน passive ถ้าเลือกได้ให้เน้น damage มาก่อน รองลงมาให้หาพวกเกี่ยวกับการเสริม FP และสุดท้ายก็คือเติมพลังป้องกันเข้าไป เอาแค่กันเลือดเต็มตุยได้ก็ผ่านแล้วครับ ช่วง boss fight ถ้า spell charge ได้ให้เน้นชาร์จครับ เพราะชาร์จกับไม่ชาร์จเสีย FP เท่ากัน เอาให้คุ้มดีกว่า และจำไว้ulti มีแล้ว กดเลย พอได้อมตะ สิบห้า วิแล้วนั่นคือช่วงเวลา Let her cook น้องพี่คือเชฟที่จะอัดฉีด damage ใส่บอสให้เต็มที่โดยไม่ต้องกลัวร่วงครับ โอเค หมดแล้วทั้งหมดนี้คือ BuildRevenant สาย Full Damage ถ้าน้องๆ เอาไปเล่นแล้วชอบหรือรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พี่ขอแค่อย่างเดียวครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Tazeplayhard ไว้ด้วยนะจ๊ะ แค่นี้พี่ก็มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเยอะๆแล้วครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนพี่โดยตรงตอนนี้ช่องเรามีระบบ Membership แล้วนะครับ พี่จะมีข้อมูลสรุปบิวแบบย่อๆ ให้ใครอยากเก่งไวๆ แบบมีกิลนี้เป็นที่ปรึกษาไปจอยกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้ากระผมพี่ตุตาก็ต้องขอลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย